ถ้าเขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รักเธอเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เจ็บพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตา อีกเลย เธอเขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็รักเธอเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เมื่อพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไป รักใคร
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก งั้นผมไม่ร้องเพลงหรอกถ้างั้นอ่ะ เผื่อเพื่อนมันจะรักเรากลับบ้าง ฮัลโหล
อะไร
โอ้ดีกีตาร์เก่งกับเราเนี่ย
ไม่ดีดเป็นเพลงเดียว
เพลงอะไร
เพลงนี้แหละ
เฮ้ยผมเห็นคุณ
มัน มีสี่คอร์ดไง
ดิ
สี่คอร์ดไล่ไปไล่มา
ดเป็นหลายเพลงอยู่คุณดิดเล่นกับผมนะ พูดได้เหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ก็รักผมเมื่อกี้เนี่ยคนนี้แหละ คนนี้แหละ รักนุกนะ แล้วแป๊บนึงรักไปนะ
ไม่ก็พี่เขาก็รักทุกคนไง
พี่ผมจะบอกให้ รู้อยู่ว่ารักทุกคนผมจะบอกให้ถ้ารักไปอ่ะเอาผมไปด้วย <laughs> อะไรเนี่ย กาดครับสองคนนี้เขาเมายาหรือเปล่าเนี่ยเอาออกไปเลย อะไรครับเนี่ย อุ้ย โอ้ย นึกว่างู โอ้โห ดูช้างสิ ยาวจังเลย
เอาเวลาเขาจับช้างเขาจับอย่างนี้เหรอ
ฮะ
เวลาเขาจับช้างเขาจับอย่างนี้เหรอ
ผมเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วเวลาที่ผมจับตุ๊กตาผมจะชอบจับแบบนี้
เหรอ แม่ มาลองสาธิตให้เขาดูซิว่าจับยังไง มาลองสาธิตให้เขาดูหน่อยสิเอ้า ผมไม่ได้แม่มาชี้เวลา แม่ลองดูซิว่า
เอาจับยังไงล่ะครับ
ยาวอยู่แต่ไม่มีประสิทธิภาพ
เออว่ะพี่ครับ ทำไมมันยาวแล้วมันอ่อนละทวยอย่างนี้นะพี่ ดูสิพี่ ทำไม มันไม่แข็งไม่เลยไปจับดูสิ โอ้ยไปอย่าทำแบบนี้ คุณจะมาแกว่งแล้วคุณจะมาโยนกลับคือมันไม่ได้นะไป คุณรู้ไหมว่าตุ๊กตาตัวเนี้ย มันก็มีชีวิตและจิตใจนะไป ใครให้มาวะเล่นได้หลายมุกเลยโอ้ยขอบคุณนะพี่นะ แต่ว่าครั้งหน้าเอางวงใหญ่กว่านี้หน่อยนะ ผมรู้สึกว่าเนี่ย ผมจับตรงนี้มันไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แต่ผมมาจับนี้มันคุ้นมากเลย พ่อหอมปากหอมคอ มัดเอวเลย
โอ้มันเอวไว้แล้ว
มาแล้วไปไส้จะกันเลยได้ป่ะเนี่ย